การตอนผักหวานป่าถือว่าเป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมเราสามารถที่จะเลือกเอากิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์กิ่งพันธุ์ที่ไม่มีโรคสามารถที่จะกำหนดได้ให้เราเลือกเอากิ่งขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย1เซนมีอายุมากกว่า1ปีเป็นกิ่งที่ปลอดโรคด้วยขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเตรียมตุ้มตอนก่อนนำเอาขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วอย่างน้อย1คืนมาใส่ในถุงอย่าทำให้แน่นเกินไปแล้วก็ใช้เชือกรัดก็จะมีลักษณะแบบนี้เราจะตอนกิ่งที่อยู่ด้านล่างความยาวของกิ่งเนี่ยจากบริเวณที่เราทำการตอนไปจนถึงปลายกิ่งควรจะมีขนาด 80-100 เซนติเมตรขึ้นไปเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยคว้านกิ่งแล้วก็ปอกเปลือกได้เลยระยะแผลด้านบนกับแผลด้านล่างในการคว้านกิ่งนะครับก็จะใช้ประมาณ1นิ้วคว้านให้เปลือกขาดแล้วก็ลอกเปลือกตรงกลางนี้ออกแผลด้านบนเนี่ยอย่าให้ช้ำจากนั้นให้เราผ่าตรงกลางของตุ้มตอนเลยในการประกบให้เราหันด้านนี้ขึ้นมารอยคว้านด้านบนเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางถุงจากนั้นเราก็ใช้มือกำให้แน่นแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยรัดให้แน่นซึ่งเราจะรัด2ตำแหน่งก็คือด้านบนกับด้านล่างหลังจากที่เราตอนเสร็จจะใช้ระยะเวลาอยู่ 45-60 วันถ้าเกิดเราสังเกตเห็นรากเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเราสามารถตัดไปชำได้แล้วก็วิธีการตัดเนี่ยเราก็จะตัดด้านล่างของตุ้มตอนห่างลงมาประมาณ1เซนเราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มรำไรใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ3สัปดาห์ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลยหรือถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะปลูกเราจะชำไว้นานกว่านั้นก็ได้ลดการซื้อต้นพันธุ์ผักหวานป่าลงไปได้ทำเป็นสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับต้นกล้าผักหวานได้เทคนิคการตอนผักหวานป่าเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการตอนผักหวานป่าการตอนผักหวานป่าถือว่าเป็นการขยายพันธุ์อีกวิธีหนึ่งที่ได้รับความนิยมมันจะทำให้เราสามารถที่จะได้เก็บผลผลิตเร็วขึ้นเพราะว่าเราสามารถที่จะเลือกเอากิ่งพันธุ์ที่สมบูรณ์กิ่งพันธุ์ที่ไม่มีโรคเป็นกิ่งพันธุ์ที่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดีนะครับเราสามารถที่จะกำหนดได้ถ้าเกิดเราตอนกิ่งที่มีขนาดใหญ่ก็การเจริญเติบโตก็จะมีอย่างต่อเนื่องแล้วก็สามารถเก็บผลผลิตได้เลยสำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมในการตอนกิ่งผักหวานป่านะครับอย่างแรกเลยเราก็จะมีถุงพลาสติก5 คูณ 8 นิ้วซึ่งมันจะขึ้นอยู่กับขนาดของกิ่งที่เราเลือกตอนด้วยนะครับตัวนี้เราจะเอามาทำตุ้มตอนหรือถ้าเกิดใครที่มีตุ้มตอนสำเร็จรูปก็สามารถที่จะนำมาใช้งานได้เลยเอาขนาดที่เหมาะสมกับกิ่งที่เราจะตอนต่อมาก็จะมีคัตเตอร์มีกรรไกรสำหรับตอนกิ่งโดยเฉพาะถ้าเกิดไม่มีก็สามารถที่จะใช้คัตเตอร์เพียงอย่างเดียวก็ได้ มีเชือกแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวควรที่จะผ่านการแช่น้ำมาแล้วอย่างน้อย1คืนสำหรับวิธีการเลือกกิ่งพันธุ์ผักหวานป่าที่จะทำการตอนให้เราเลือกเอากิ่งที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างน้อย1เซนเป็นกิ่งที่มีอายุมากกว่า1ปีลักษณะเปลือกเนี่ยจะออกเป็นสีเทาแล้วเป็นกิ่งที่ปลอดโรคด้วยลักษณะเนี่ยค่อนข้างที่จะตรงมันจะมีผลในเรื่องของการนำไปปลูกต่อไปนะครับมันจะทำให้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นทำให้เราได้เก็บผลผลิตเร็วขึ้นสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะเตรียมตุ้มตอนก่อนเราจะนำเอาขุยมะพร้าวที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้วอย่างน้อย1คืนมาใส่ในถุงถ้าเกิดเป็นการตอนในช่วงฤดูแล้งควรที่จะให้มีน้ำมีความชื้นค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยถ้าเกิดเป็นฤดูฝนเนี่ยเราควรที่จะบีบน้ำออกให้หมดตัวตุ้มตอนอย่าทำให้แน่นเกินไปให้เขามีช่องว่างบ้างนะครับพอหลวมๆพอแล้วก็ใช้เชือกรัดอันนี้ก็คือตุ้มตอนที่เราทำเสร็จแล้วนะครับก็จะมีลักษณะแบบนี้ กิ่งที่เราจะเลือกตอนในวันนี้นะครับเราจะตอนกิ่งที่อยู่ด้านล่างเพราะว่าเขาจะเกะกะเวลาเราตัดหญ้าเราจำเป็นจะต้องตัดออกดังนั้นแล้วเราจะไม่ตัดออกทิ้งเฉยๆเราจะตอนเพื่อที่จะนำไปเป็นกิ่งพันธุ์ต่อไปเราควรเลือกตำแหน่งที่เราสามารถที่จะปฏิบัติงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ความยาวของกิ่งเนี่ยจากบริเวณที่เราทำการตอนไปจนถึงปลายกิ่งควรจะมีขนาดตั้งแต่ 80 ถึง 100 เซนติเมตรขึ้นไปเวลาเรานำไปปลูกมันจะให้ผลผลิตได้เร็วเราจะตอนบริเวณนี้ถ้าเกิดเรามีกรรไกรสำหรับตอนกิ่งนะครับเราก็ใช้กรรไกรเนี่ยคว้านกิ่งแล้วก็ปอกเปลือกได้เลยแต่ถ้าเกิดไม่มีกรรไกรเราก็ใช้เป็นคัตเตอร์ระยะแผลด้านบนกับแผลด้านล่างในการคว้านกิ่งนะครับก็จะใช้ประมาณ1นิ้วหรือ 2.5 เซนติเมตรประมาณนี้คว้านให้เปลือกขาดแล้วก็ลอกเปลือกตรงกลางนี้ออกตัวที่ควรระวังนะครับแผลด้านบนเนี่ยอย่าให้ช้ำเพราะว่าตัวนี้จะเป็นส่วนที่จะมีรากของผักหวานเนี่ยงอกออกมาต่อจากนั้นนะครับให้เราเก็บเอาเปลือกที่หุ้มตรงบริเวณแผลที่เราคว้านเนี่ยออกให้หมดแล้วก็ทำการขูดเยื่อเจริญด้วยนะครับเพื่อเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของผักหวานป่าถ้าเกิดเราปอกเปลือกออกไม่หมดท่อน้ำเลี้ยงยังอยู่เนี่ยเขาจะส่งอาหารจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนได้จะทำให้ไม่มีรากงอกจากนั้นให้เราผ่าตรงกลางของตุ้มตอนเลยหลังจากผ่าเสร็จแล้วก็แกะตรงกลางให้เรียบร้อยในการประกบถ้าเกิดเป็นการทำในฤดูแล้งบางทีขุยมะพร้าวข้างในอาจจะแห้งนะครับให้เราหันด้านนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นการลดน้ำรอยควันด้านบนเนี่ยจะอยู่ประมาณกลางถุงจากนั้นเราก็ใช้มือกำให้แน่นแล้วก็ใช้เชือกเนี่ยรัดเราควรที่จะรัดให้แน่นอย่าให้มีการเคลื่อนไหวได้ถ้าเกิดเรามีน้ำเยอะเกินไปเวลาเรารัดน้ำมันก็จะไหลออกเองนะครับมันจะเหลือแค่พอเหมาะซึ่งเราจะรัด2ตำแหน่งนะครับก็คือด้านบนกับด้านล่างนี่นะครับหลังจากที่เราทำการตอนเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ในการดูแลรักษานะครับถ้าเกิดขุยมะพร้าวด้านในเราสังเกตเห็นว่ามันแห้งเนี่ยเราสามารถลดน้ำให้มันเข้าตรงนี้ได้นี่ก็คือเหตุผลที่เราหงายส่วนนี้ขึ้นมาให้ถ้าเกิดเป็นหน้าฝนเราสามารถที่จะหันไปด้านอื่นได้การน้ำเข้าเนี่ยเราควรจะคว่ำลงหลังจากที่เราตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับระยะเวลาในการงอกของรากหรือความสมบูรณ์ของรากก่อนที่จะนำไปชำเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาอยู่ 45-60 วันซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตเห็นรากเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเราสามารถที่จะตัดไปชำได้ให้เรารีบตัดออกมาชำนะครับอย่าปล่อยให้อยู่นานจนเกินไปเพราะว่าตัวรากเขาเนี่ยจะดูดเอาน้ำจากขุยมะพร้าวมันจะทำให้ขุยมะพร้าวที่เราทำตุ้มตอนแห้งนะครับแล้วก็จะทำให้กิ่งตอนเนี่ยแห้งในที่สุดถ้าเกิดรากยังขาวอยู่นะครับเราไม่ควรที่จะตัดควรจะปล่อยให้รากเนี่ยเป็นสีน้ำตาลก่อนเพื่อความแข็งแรงของรากซึ่งมันจะเป็นการเพิ่มอัตราการรอดตายของกิ่งตอนได้เป็นอย่างดี หลังจากที่รากเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วกิ่งตอนของผักหวานเนี่ยเราควรที่จะตัดไปชำก่อนเป็นการเพิ่มความสมบูรณ์ก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับแล้วก็วิธีการตัดเนี่ยเราก็จะตัดด้านล่างของตุ้มตอนซึ่งห่างลงมาประมาณ1เซนเราควรที่จะชำใส่ถุงที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ดินที่ใช้ในการชำเนี่ยควรจะเป็นดินที่มีความร่วนซุยสามารถที่จะระบายน้ำได้ดีโดยทั่วไปแล้วเนี่ยผักหวานป่าจะเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะจะต้องการเฉพาะความชื้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นถ้าเกิดมีน้ำเยอะเนี่ยเขาจะเน่าเราชำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรที่จะเก็บไว้ในที่ร่มรำไรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอแต่ในปริมาณที่น้อยเมื่อเราสังเกตเห็นว่าผักหวานเริ่มฟื้นตัวเราก็สามารถที่จะให้ปุ๋ยเพื่อเร่งการเจริญเติบโตได้สามารถที่จะให้ได้ทั้งปุ๋ยเมล็ดปุ๋ยทางดินหรือจะเป็นปุ๋ยทางใบเราก็สามารถที่จะให้ได้ หลังจากที่เราตัดกิ่งตอนมาชำเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาอยู่ประมาณ 3 สัปดาห์ แล้วก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้เลย หรือถ้าเกิดยังไม่พร้อมที่จะปลูกเราจะชำไว้นานกว่านั้นก็ได้ จนกว่าเราจะพร้อมปลูก ถ้าเกิดเราชำไปนานๆพื้นที่หาอาหารเนี่ยอาจจะน้อย เราสามารถที่จะเปลี่ยนให้เป็นถุงขนาดใหญ่ได้ มีพื้นที่หาอาหารเพิ่มขึ้นได้ ในการตอนกิ่งนะครับสามารถที่จะทำกับผักหวานป่าได้ทุกชนิดนะครับทุกสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นผักหวานป่ายอดเหลือง ผักหวานป่าที่เป็นใบใหญ่ ใช้กับการขยายพันธุ์พืชทุกชนิดนะครับที่เราสามารถขยายพันธุ์ด้วยการตอน ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับการตอนผักหวานป่าจะทำให้เราได้ผักหวานป่าตรงตามกับสายพันธุ์ที่เราต้องการ เราสามารถที่จะเลือกกิ่งตอนจากต้นที่ให้ผลผลิตที่สูงที่สุดได้ สามารถที่จะทำได้ง่าย ใช้อุปกรณ์ไม่หลายอย่าง ใช้ระยะเวลาในการตอนเนี่ยไม่นาน แล้วก็อัตราการรอดเนี่ยจะสูงให้ผลผลิตได้เร็ว ถ้าเกิดเราสามารถตอนได้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีต้นผักหวานที่มีความแข็งแรงความสมบูรณ์พร้อมที่จะนำไปปลูกได้ ลดการซื้อต้นพันธุ์ผักหวานป่าลงไปได้แล้วก็สามารถที่จะทำได้ในจำนวนที่มากขยายต้นพันธุ์ไว้เพื่อที่จะทำการขยายพื้นที่ในการปลูก หรือบางท่านอาจจะมีเยอะสามารถที่จะทำเป็นสินค้าเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับต้นกล้าผักหวานได้นะครับเทคนิคการตอนผักหวานป่าเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ